ได้ยินเสียงรถ มาแต่ไกล แวบๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใคร มา เดี๋ยวเรามานั่งดูรอดู ได้ยินเสียงแล้วหลบหลบ เด็กไปจอดรถตรงหลังกำแพงแล้ว อ้าวทำไมไม่พูดมาสักที รอลุ้นรอลุ้น ใครใครมาใครมา ใครมาไหมนี่ โอ้ย มาสักทีเถอะ มาสักทีเถอะ มาสักทีเถอะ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 
ตำหงนะ ใช่ล่ะ
ยังไม่ทันมา
รถไฟใส่
รถเพิ่นนั่นน่ะ
รถไถ
โอ้เห็น อืม แม่ลูกเพิ่นน่ะ ถ้าสิแม่นได้ยินเสียง นี่ไง <laughs> อีหลีจริงๆด้วย โอ้โห มีเดลิเวอรี่ด้วยน้ำแข็งใส น้ำแข็งใสเดลิเวอรี่ดีครับโอ้โห ทำไมต้องถอดหายใจขนาดนั้นเอาอีกอันหนึ่งล่ะให้ให้ลุงแล้วเหรอ
ให้แล้ว
อ๋อเอาไปเอาไปให้นี่เอออันหนึ่ง
เออนั่ง
ร้อนร้อนกินข้าวก็ต้อง ตบท้ายด้วยน้ำแข็งใสกินส้มตำไหมเธอนะ
กิน
หลายเลยเหลือหลายเลย
หิวน้ำ
กินข้าวกันกินน้ำก็มี กินไหมกินข้าวไหม
หิวน้ำ น้ำไม่ได้จะกิน
มีไหมเอา กำลังเคลียร์งานไล่เก็บงานอยู่
ให้กระเป๋าคุณ
กินเลยกินเลยมันมีน้ำแข็งอยู่เออเออตัวนี้มีน้ำแข็งกินเลย
ฮะ กินข้าว
เออ ไม่พี่ตันมา
อืม โน่นเสือ
ใส่จอเลยกินเลย
กินเสือหรือข้างนอกมันเอาได้ข้างในเด้ มันร้อนเด้ร้อนขนาดเด้มันอบเอา
กินตรงไหน
เอามาข้างนอกก็ได้
ข้างนอกพี่
อืม
ฮะ
นี่ขึ้นกินบนนี้เลยนี่
พี่ตันเรานั่งข้างบนนี่ลูก
<laughs> นี่ขึ้นกินบนนี้เลย
นี่ไงบนได้มือมัน นี่มัน มาได้มาแล้วในในกระติกเลย
มันก็เย็นอยู่เลยลูก
วิถีก่อสร้าง ก็แบบนี้แหละ กินข้าวกินปลาอาจจะไม่สวยหรู เนี่ยดูนะรอคุณปุ้ยเอาเสื่อมาปูก่อน อืมมาเคลียร์ปู
นี่เราเอามาเพื่อ
เล็กๆมันต้องกลางเต็มหรอกเอาแค่ครึ่งนึงก็พอนั่งสองคนนะมันต้องกลางเต็มหรอกมันพื้นที่มันแคบ เออพับรถ
อยู่รอดไหม
เออ เออนั่นแหละเอา ร้อนเหรอเป็นไงล่ะ อยู่ในห้องยิ่งอบอ่ะ เฮ้ย ร้อน ร้อนมากไหมกินไหมน้ำแข็งใสนี่ ไม่เอา อยู่บ้านกินบ่อยอ่ะดิ นั่นไงกินกับข้าวเลย ล้างมือยังอ่ะ
ของใครพ่อ
กินรส
อืม
หืม
อืม กินไปน่าเสียดายมาก
เอออย่าไม่เอา
กินนี่กินนี่
เออ นั่นแหละกินตอนนั้นอร่อยอร่อยเซฟเซฟกินข้าวเที่ยงกันนะฮะทุกท่าน
อ่ากินข้าวเที่ยงกันจ้า
เออไปกินข้าวนอกบ้านเนาะเจ้าเนาะ
ใช่
ซื้อดีจ้ะ เชื่อไหม นานเจ้าไม่เชื่อหรอก เพราะว่าเขายังไม่ได้เว้าหยัง
ฮะ อืม
<laughs>
ตกแท้
โอ้ยตกเถอะฝนก็ได้
ๆมันอ้าวมาก
กินน้ำแข็งใส่ครับ นี่ก็อากาศร้อนๆเนาะ อืม สดชื่นมากเลยอะ เมื่อกี้อยู่ในห้องโอ้ย อบเอาขนาด
เออลมคนเดียวอะ
หืม
ลมคนเดียวอะ
ๆลมมานิดเดียว
อืม
ลมมาแค่นี้ก็มีแหงแล้วลูก
เบา เป็นไงเหงื่อ
อืม
อยากอาบน้ำเลยทีเดียว อืม
อยากเล่นเรา
น้ำน้ำ
ให้ติบข้าวเฮาดิ
ก็นี่เด็ก
ไม่กินอ่ะกินส้มตำเป็นนะ เพิ่งกินเมื่อกี้เองนะเนี่ยเพิ่งนั่งกันนะเนี่ยเพิ่งกินเสร็จอืม
เหรอ
โทรสั่งเจ้าตั้งแต่ตอน <coughs> นั่งทีแรก ส้มตำเหลือเหลือเยอะ
อืม
กินไม่หมดเลยแบบเนี้ยทุกวันกินคนละสองสามคำ อากาศมันร้อนเหนื่อย
ใช่ อากาศร้อน ทั้งร้อนทั้งเผ็ด <laughs> ถ้าเจอข้าวร้อนๆอีกเอ้าจวดจวด
อื้อหือ
อืม
ตาลเรียก เอฟ ซีกินข้าวเลย
โอเคกันค่ะฮะ
<laughs> เสียงคือเบาแฮะ
อืม
เป็นไงอร่อยไหม คือ ที่นี่เขาจะชอบแบบ ส้มตำแบบไม่ต้องใส่ปูใส่ปลาใส่หมึกเลยนะ
วันเน้นเนื้อเนื้อ
เออไม่ค่อยชอบแบบนั้นอะ
นี่เห็นไหมเนื้อ เนื้อเนื้อ
อืมส้มตำก็คือส้มตำเลย ว่าจะสั่งให้เจ้าเอามะม่วงมาให้อะ
อืม
แบบแก้วลืม
คือ
ใกล้แล้วงานเคลียร์แล้วเหลืออีกไม่กี่วันย้ายแล้ว ย้ายไปที่หนึ่งแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่
เนาะ
ที่เราจะเรียกมาทำไม
อืม นี่ไง
ที่เรา
เห็นไหมเนี่ย กระเบื้อง สี
อ๋อ เข้ามาอีกรอบนึงคือต้องปูกระเบื้องแล้วก็สี
อืมและกำแพงรอบอีกกำแพงรอบอีก
อืม อืมอืมอืม
ก็คือว่าเราก็ปล่อยให้ทีม ทีมอื่นเขาเข้ามาทำฝ้าทำฝ้ากับไฟก่อน
เดี๋ยวจากน้ำเต็มแก้วนะ
อร่อยนะ อร่อยเลยหิว อันหลังเนาะ
อืม <laughs>
<laughs> เจริญอาหารเนาะเจ้าเนาะ <laughs> อร่อยทุกอย่าง
ใช่
กินได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เนาะ
ใช่
หน่วยทำลายล้างเลยเจ้า
เจ๊ขอน้ำหน่อยดิ เจ๊
อืม
ขอน้ำหน่อยดิ
อืม อืม
อือหือ
อื้อหือ
โอ้ยสดชื่นจริงนะกินแบบเย็นๆนี้นะเพราะว่าเมื่อกี้ร้อนอบอ้าวแบบ
อืม ใครเราได้นะ
อยู่ใน ฉาบปูนในที่เป็นห้องน้ำอ่ะโอ้โห สองคนอ่ะอยู่คนละฝั่งอ่ะหันหลังใส่กันโอ้ย เหงื่อนี่ปานอาบน้ำ
คลายเราได้จริงนะ
ไปพักทงพักเที่ยงเลย รีแลกซ์กินไอศกรีม
ขอน้ำหน่อย
เอา ขึ้นปลาฮะทุกท่านก็ คุณปุยกับคุณตันมาส่งน้ำหวานแล้วก็ส่งน้ำนม น้ำปั่นแล้วก็นั่งกินข้าวกันอร่อยพักผ่อน
อืม
นั่งเล่นกันก่อนไม่ต้องรีบหรอกกินข้าวก่อน
อืม
พี่บูอยู่ร้านใช่ไหม
ใช่
อือ ช่วงนี้ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไม่แน่นะ ลูกค้าน้ำแข็งใสจะมาเนาะ <laughs>
อืม
อะไรตีคอครับสวัสดีครับก่อนทางนั้น คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อ่ะเธออ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อะไร
สวัสดีครับ